สวัสดีคขับ from TOP GEAR S Thailand Today We dive into the luxurious and powerful world of the All New 2026 Genesis GV 110 A full SUV that blend Korean innovation, first-class comfort and powerful performance, perfect for Thai road, highway and family travel. ขีดขีดขีด Exterior the beauty of present The GV 110 is a h a t u r n e r no matter where you go, from Sukhumvit traffic to the scenic hill of Chiang Rai, i t massive crest r i l l inspired by the Genesis emblem, keep the GV 110 able identity. h i w i d dual-lit headlamps, a long wheelbase, and 22-inch alloy w h e e l this SUV m a k e a statement if arrived. The Suri l Aerodynamic Body not only look luxurious but it's also designed for efficiency. Winter cruising หัวหินสโตร์ส a l navigating Chiang Mai's Curve The GV 1 1 0 s งร้อ p r o บสแตนพรวิธอิตมาเจสติกสแตนคีคีค Interior luxury lounge on view step inside and you feel like you in a Korean first class lounge. Premium nappa leather seat with massage function. วูดแอนด์อลูมิเนียมทรีมแอนด์แอมเบียนท์ไลท์ติ้งเมกลองไรส์ฟรอมแบงคอกทูภูเก็ตฟีลไลฟ์เอสปาทริปสิบสี่จุดห้าอินฟอร์เตนเมนต์ซิสเต็มวิดไทยลังกูเอทซับพอร์ตสามโรสซิติงวิดฮีเท็ดคู่กับตันแช่เบสท็อปสิบแปดสปีคเกอร์เลกซิคอนซาวซิสเต็มฟอร์ไทยมิวสิกเลเวอร์ดิจิตอลคลีเมตโซนฟอร์อีชโรเอเวอรี่อินออฟเดอะจีวีหนึ่งร้อยสิบอินเทียร์สครีมคอมฟอร์ตแอนด์คลาส เพอร์เฟกต์สำหรับเอ็กซ์เจคิวทีฟ,แฟมิลี่ทราเวลเลอร์,หรือ anyone ที่ชื่นชมความประณีตสูงคีด,คีด,คีด,เพอร์ฟอร์แมนซ์,สมูท,และพาวเวอร์ฟูล Under the Hood, the 2026 GV 110ออฟเฟอร์ 3.5L Twin Turbo V6 Engine 409แรงม้า Option หรือ Plug-in Hybrid Variant for Eco-conscious ทายไดรเวอร์ 0-100กิโลเมตรต่อชั่วโมง in just under 6 seconds. Electronic a l c y Control AWD for City and Mountain Road. Whether you o v e r taking on the expressway or tackling Northern Thailand steep terrain, the GV110 delivers m o o t h torque, excellent grip, and e q u i e refined ride. It also features adaptive air suspension, which adjusts to bumpy roads, f l u o แอนกราวเวลวิดอีสต์อิเดียลสำหรับไทยแลนด์สวาริตรอสคอนดิชันคีดคีดคีเทคโนโลยีสมาร์ทเซฟแอนสแตยิชเดอะจีวีหนึ่งร้อยสิบอีสโหลดด้วยเทคโนโลยีที่จะเก็บคุณคอนเนคต์เท็ดคอมฟอร์ทเยิร์มแอนเซฟเออาร์ออคเมนต์เรียลลิตี้เนวิเกชันวิดโลเคอลไทยแลนด์มาร์คฟิงเกอร์พริ้นต์อิเคชันแอนดริเวอร์โปรไฟล์เมโมรี รีโมทสมาร์ทพาร์คิ่งแอทติสเพอร์เฟกต์สำหรับท้ายแบงคอกสเปซเจนเนซิสดิจิตอลทีสามจุดศูนย์อันล็อกวิดชัวร์สมาร์ทโฟนออนเดอะเซฟตี้ฟรอนต์ยูเกตไฮเวย์ดริฟวิ่งแอทติสสอง HDA สองสามร้อยหกสิบดีกรีคาเมราวิดบลิสปอตวิวไบรเวอร์แอทเทนชั่นอะล erts บวกเลนฟอลโลวิ่งแอทติสไทยแลนด์ทราฟฟิกแอนด์อันพิเรดเทคเบิร์นโรดโมเมนต์ เดอร์จีวีหนึ่งร้อยสิบอีสต์บิลท์ทูแฮนเดิลเดมอินเทลลิเจนตี้แอนด์เซเบลลีคีดคีดคีวายเดอร์จีวีหนึ่งร้อยสิบอีสต์เพอร์เฟกต์ฟอร์ไทยแลนด์เดอร์เจเนซิสจีวีหนึ่งร้อยสิบไอเอสเอ็นจัสนาเทอร์ลักชัวรี่เอสยูวีอิทส์เอซิมโบลออฟคอรีเอียนปรีเซชันแอนด์ globally luxury now ready to serve Thai families executive and enthusiast alike สปาเชียซีนักฟอร์ลองฮอลิเดย์โรดทริป e ทูเชียงใหม่อกราบีสไตลิชฮีนักฟอร์วีไอพีอีเวนต์ในแบงก์콕รีเลียเบิลอินักฟอร์เดลี่คอมมิวในเฮฟรี่ทราฟฟิกเอฟฟิเชนต์อินักฟอร์ลองเจอร์นี่วิดเดอร์ไฮบริดออปชั่นขีดขีดขีดท็อปเจีเออาร์เอสไฟนอลเวอร์ดิกเดอร์สองพันยี่สิบหกเจเนซิสจีวีหนึ่งร้อยสิบอีสเอมาสเตอร์พิเซสยูวีดัตดีเซิร์ฟซีเรียสอะทเทนชั่นในไทยแลนด์ With luxury, power, space and smart, i t ร์ทอ l l e n ลเ r i v a ไร้ว่าไล BMW X7 and Lexus LX in n o t t v v l u e and Elegant. Top e Top GEAR S Score Design วันที่9กรกฎาคม Com fort, 10 Comfort เศษ10ส่วน10 Tech วันที่9สิงหาคม10 Performance วันที่9พฤษภาคม10 วาลูฟอร์ไทยแลนด์เศษสิบส่วนสิบ